การเกษตร สาธิตการใช้เครื่องจักรกลเกษตรสำหรับผลิตข้าว อ้อย ถั่วเหลือง ปุ๋ย นิทรรศการและเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อต่อยอดแนวคิดการเป็นผู้นำด้านการผลิตพืช และอาหารปลอดภัยในกลุ่มประชาคมอาเซียน วันที่ ห้าถึงหก กันยายนนี้ ที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมขอนแก่น ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม แปด